สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณเข้าสู่พอดแคสต์ออกแบบความสุขนะครับ คืนนี้คุณกำลังอยู่กับซีรีส์พิเศษ Good Nigth Story ครับ เรื่องเล่าก่อนนอนที่จะอยู่เป็นเพื่อนคุณ โดยผมจะพาคุณเดินผ่านเรื่องเล่าเล็กๆ ที่ทำให้หัวใจของคุณอบอุ่น และช่วยให้คุณรู้สึกว่า คุณไม่ได้อยู่คนเดียวบนโลกใบนี้เพียงลำพัง ก่อนที่จะผ่านคืนนี้ไปนะครับ คืนนี้ผมจะพาคุณย้อนกลับไปในศตวรรษที่ สิบเก้า ครับ ณ หมู่บ้านชนบทเล็กๆ ในประเทศฝรั่งเศส ที่นั่นมีเด็กชายคนหนึ่งนั่งอยู่หน้ากระจกเงาบานเก่า พร้อมกับสมุดวาดรูปที่เต็มไปด้วยเส้นดินสอที่ไม่เป็นระเบียบ เด็กชายคนนั้นชื่อว่า หลุยส์ พาสเตอร์ เขาไม่ใช่เด็กที่เรียนเก่งจนโดดเด่น ไม่ใช่คนที่ถูกชมว่าเฉลียวฉลาดแต่เด็ก และไม่มีวี่แววว่าจะกลายเป็นนักวิทยาศาสตร์ชื่อก้องโลกในวันข้างหน้า แต่สิ่งหนึ่งที่เขามีมาตั้งแต่เด็กคือสายตา ไม่ใช่สายตาที่เฉียบแหลม แต่เป็นสายตาที่มองเห็นสิ่งเล็กๆ ด้วยความใส่ใจ ในขณะที่เด็กคนอื่นชอบวิ่งเล่น หลุยชอบนั่งวาดภาพ และเงียบๆดูน้ำหยดหนึ่งบนใบไม้ ดูแสงสะท้อนบนผิวน้ำ ดูรอยยิ้มของแม่ตอนที่เธอต้มซุปอยู่ในครัว สิ่งเหล่านี้ไม่มีใครในครอบครัวมองว่าพิเศษนะครับ แต่ภายใต้ความเงียบของเด็กชายคนนี้กำลังมีบางอย่างเติบโตขึ้นอย่างเงียบงัน ความรักในสิ่งเล็กๆที่คนอื่นมองข้าม เมื่อเขาโตขึ้นอีกหน่อย พ่อของเขาผู้เป็นเพียงช่างฟอกหนังธรรมดา พาเขาเข้าเมืองเพื่อเรียนวิทยาศาสตร์ แต่หลุยไม่ได้ฉายแววโดดเด่นในชั้นเรียน เขาเรียนช้า ไม่ใช่เพราะไม่ขยัน แต่เพราะเขาชอบถามในสิ่งที่คนอื่นไม่ถาม ในขณะที่คนอื่นสนใจสูตรเคมี เขากลับตั้งคำถามว่า ทำไมหยดน้ำนั้นถึงมีชีวิต อะไรคือสิ่งมีชีวิตที่ไม่มีใครมองเห็น วันหนึ่งเขาได้พบกับกล้องจุลทรรศน์ครั้งแรก และวันนั้น วันที่ชีวิตของเขาเปลี่ยนไปตลอดกาลครับ ในขณะที่ทุกคนมองเห็นแค่หยดน้ำใสๆ เขากลับเห็นโลกทั้งใบในนั้น เห็นสิ่งมีชีวิตเล็กๆ ที่เคลื่อนไหวอย่างมีชีวิตจิตใจ เห็นสิ่งที่มนุษย์ไม่เคยใส่ใจ และได้ยินบางเสียงในใจของตัวเองพูดเบาๆว่า สิ่งเล็กๆพวกนี้สำคัญ ในค่ำคืนนี้หากคุณกำลังรู้สึกว่าโลกมองไม่เห็นความพยายามของคุณนะครับ หากคุณกำลังสงสัยว่าสิ่งเล็กๆที่คุณทำมามันมีความหมายหรือไม่ ขอให้คุณจดจำไว้ว่าคนที่เปลี่ยนโลกบางครั้งเขาแค่เริ่มมองจากหยดน้ำหยดเดียวด้วยหัวใจที่ไม่มีใครมองเห็นครับ คืนนี้ขอให้คุณหลับตาลงด้วยความมั่นใจ แม้ว่าคุณจะเป็นคนตัวเล็กๆแค่ไหนก็ตามในสายตาโลกใบนี้ แต่คุณยังมีความหมายเสมอสำหรับใครบางคนที่กำลังเฝ้าดูคุณด้วยความหวัง เช่นเดียวกับที่หลุยส์พาสเตอร์เคยทำกับโลกทั้งใบมาแล้วครับ ความเศร้าในครอบครัวและแผลลึกที่ไม่มีใครได้เห็น หลังจากหลุยส์พาสเตอร์เริ่มต้นเส้นทางวิทยาศาสตร์ เขาก็ทุ่มเทให้กับการศึกษาอย่างเงียบๆ ไม่ใช่เพราะต้องการมีชื่อเสียง แต่เพราะหัวใจของเขารู้สึกว่าบางสิ่งที่มองไม่เห็นอาจเป็นกุญแจของชีวิต เขาเริ่มทำงานกับจุลชีพ ศึกษาเชื้อรา แบคทีเรีย และสิ่งมีชีวิตเล็กๆ เกินกว่าจะจินตนาการได้ ชีวิตในห้องทดลองของเขาเรียบง่ายครับ และเต็มไปด้วยความสงสัย ความเงียบ แต่ไม่มีใครรู้เลยว่าชีวิตที่บ้านของเขากลับเต็มไปด้วยความเศร้า หลุยส์พาสเตอร์มีลูกทั้งหมดห้าคน แต่ในช่วงชีวิตของเขา เขาต้องสูญเสียลูกถึงสามคนจากโรคภัย บางคนเสียชีวิตตั้งแต่ยังเด็ก บางคนจากไปด้วยโรคไข้สมองอักเสบ บางคนเขาไม่ได้มีแม้แต่โอกาสจะพูดอำลา ไม่มีบทวิจัยฉบับไหนในโลกที่จะช่วยบรรเทาความเจ็บปวดของพ่อคนหนึ่งนะครับ ที่จะต้องมองลูกจากไปทีละคน โดยที่ตัวเองก็ไม่สามารถจะช่วยเหลืออะไรได้เลย แต่หลุยไม่เคยทำให้ความสูญเสียเป็นเหตุผลของความเกลียดชัง เขาไม่เคยโทษโชคชะตา ไม่โทษธรรมชาติ แต่เขาเลือกที่จะเปลี่ยนน้ำตาให้กลายเป็นคำถาม และเปลี่ยนความเศร้าให้กลายเป็นภารกิจ เขาเริ่มตั้งใจค้นหาสาเหตุของโรคครับ โดยเฉพาะในสิ่งที่คนทั่วไปยังไม่เข้าใจ เพราะในใจของเขารู้ดีว่า ถ้าเขาทำอะไรสักอย่างในวันนี้ อาจมีใครอีกหลายล้านคนที่ไม่ต้องร้องไห้กับการสูญเสีย เหมือนที่เขาและครอบครัวต้องเจอครับ พาสเตอร์ไม่เคยประกาศว่าเขากำลังทำเพื่อโลกนะครับ เขาทำแค่ทุกวัน ทำแบบนี้ซ้ำๆอย่างเงียบๆ และบอกกับตัวเองว่า ฉันไม่อยากเห็นพ่อแม่คนไหนต้องฝันร้ายแบบที่ฉันเจอ บางครั้งแรงบันดาลใจที่เปลี่ยนโลกไม่ได้มาจากห้องประชุมใหญ่โต แต่มาจากความรักในครอบครัวเล็กๆที่แตกสลายครับ แล้วก็หลอมตัวขึ้นมาใหม่ เป็นหัวใจที่แข็งแกร่งกว่าเดิม คืนนี้ถ้าคุณกำลังคิดถึงคนที่คุณรัก หรือคุณกำลังเสียใจกับบางความสูญเสียที่ไม่เคยจางหายไปจากความทรงจำ ขอให้คุณรู้ไว้นะครับว่าความเจ็บปวดในอดีต อาจกลายเป็นแสงไฟที่จะส่องทางให้คุณช่วยใครสักคนได้ในวันข้างหน้า แค่คุณยังรัก ยังไม่ลืม และยังไม่ยอมแพ้ หัวใจของคุณก็เข้มแข็งพอที่จะเปลี่ยนโลกได้เหมือนกัน ในศตวรรษที่ สิบเก้า คนส่วนใหญ่ยังเชื่อว่าโรคร้ายเกิดขึ้นเพราะอากาศไม่ดี หรือโชคร้าย ไม่มีใครเชื่อว่ามีสิ่งมีชีวิตเล็กๆตัวจิ๋วที่อยู่รอบตัวเรา ไม่เคยมีใครคิดว่าสิ่งเล็กๆที่มนุษย์มองไม่เห็น จะสามารถเปลี่ยนชีวิตทั้งชีวิตของเราได้ แต่หลุยส์พาสเตอร์มองเห็น เขาเฝ้าสังเกตหยดน้ำภายใต้กล้องจุลทรรศน์ และเริ่มเห็นว่ามีจุลชีพบางชนิดที่สามารถทำให้อาหารเน่าเสียได้ สามารถทำให้ไวน์เปรี้ยว มันคือจุดเริ่มต้นของสิ่งที่เขาเรียกว่าทฤษฎีเชื้อโรค สิ่งที่เขาค้นพบไม่ได้เป็นเพียงการแก้ปัญหาในห้องทดลองเท่านั้นครับ แต่มันคือประตูบานใหม่ของการเข้าใจชีวิต และมากกว่านั้น มันคือการเริ่มมองเห็นความเชื่อมโยงระหว่างสิ่งมีชีวิตเล็กจิ๋วกับความเจ็บป่วยของมนุษย์ คนส่วนใหญ่ในยุคนั้นต่อต้านเขา เขาโดนหัวเราะเยาะ บางคนเรียกเขาว่าคนเพ้อเจ้อ แต่เขาไม่หยุด เพราะเขาไม่ได้ทำเพื่อชื่อเสียงครับ เขาทำเพื่อคนที่เขาเคยสูญเสียไป และเพื่อคนอีกมากมายที่เขายังไม่รู้จัก เขาคิดค้นกระบวนการที่เรียกกันจนทุกวันนี้ว่าการพาสเจอไรซ์ ซึ่งเป็นการทำให้อาหารปลอดภัยด้วยความร้อน ชื่อของเขาถูกนำมาตั้งชื่อกระบวนการนี้ ไม่ใช่เพราะเขาเรียกร้อง แต่เพราะเขาคือคนแรกที่กล้าทำสิ่งที่ไม่มีใครกล้าคิด หลุยส์พาสเตอร์ไม่ได้มองเชื้อโรคเป็นศัตรูครับ เขามองว่ามันคือเบาะแสของจักรวาลเล็กๆ ที่จะพาเราไปเข้าใจชีวิตให้ลึกกว่าเดิม เขาเคยพูดไว้อย่างลึกซึ้งว่า เมื่อฉันมองลงไปในกล้องจุลทรรศน์ ฉันไม่ได้เห็นแค่เชื้อโรค แต่ฉันเห็นสิ่งที่พระเจ้าซ่อนไว้ในชีวิต คืนนี้ถ้าคุณรู้สึกว่ากำลังต่อสู้อยู่อย่างเดียวดาย หรือรู้สึกว่าอุปสรรคตรงหน้าเล็กเกินไปจนไม่มีใครเชื่อ ขอให้คุณจำไว้นะครับว่า บางครั้งสิ่งที่เล็กที่สุด อาจคือกุญแจที่ปลดล็อกคำตอบใหญ่ที่สุดในชีวิตของเราได้ อย่ามองข้ามสิ่งเล็กๆในหัวใจ เพราะนั่นอาจเป็นพลังที่โลกต้องการ และคือคำตอบที่ได้กลับมาตอบคุณครับ วัคซีนแรกในโลกเกิดจากความกลัวที่จะกล้าต่อสู้ ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบห้า มีเด็กชายคนหนึ่งถูกสุนัขบ้ากัด เขาชื่อโจเซฟ เมสเตอร์ และในเวลานั้นไม่มีวิธีใดในโลกนี้ที่จะช่วยเขาได้ โรคพิษสุนัขบ้าคือคำตัดสินประหารที่ไม่มีวันยกเลิก ผู้คนที่ติดเชื้อมักจะเสียชีวิตอย่างเจ็บปวด ไม่มีวัคซีนรักษา ไม่มีทาง ไม่มีความหวัง พ่อแม่ของโจเซฟสิ้นหวัง แต่พวกเขาได้ยินชื่อของชายคนหนึ่งที่เคยพูดเอาไว้กับโลกว่า ถ้ามีวิธีใดที่เราจะป้องกันโรคได้ ฉันจะลอง เขาคือหลุยส์ พาสเตอร์ แต่ปัญหาคือ พาสเตอร์ไม่ใช่แพทย์ เขาเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่ไม่มีใบอนุญาตในการรักษาใคร และวัคซีนสำหรับพิษสุนัขบ้าในตอนนั้นยังอยู่ในขั้นทดลอง ไม่มีใครกล้าฉีดเข้าสู่ร่างกายมนุษย์จริงๆ มันคือจุดตัดสินใจที่ยากที่สุดในชีวิตของเขาในขณะนั้นครับ ถ้าเขาฉีดแล้วเด็กชายเสียชีวิต ชื่อของเขาจะถูกประณามไปตลอดชีวิต แต่ถ้าเขาไม่ฉีด เด็กชายจะต้องตายอย่างแน่นอน พาสเตอร์นิ่งเงียบอยู่หลายชั่วโมง ก่อนจะหันไปหาพ่อแม่ของโจเซฟ และพูดว่า ผมไม่ใช่หมอ แต่ผมขอสู้แทนเขา เขาฉีดวัคซีนเข้าร่างของเด็กชาย จากวันหนึ่งเป็นสองวัน จากสองวันเป็นหนึ่งสัปดาห์ และเมื่อเวลาผ่านไป โจเซฟเมสเตอร์ไม่ได้เสียชีวิตครับ เขาหายดีและกลายเป็นมนุษย์คนแรกของโลกที่รอดชีวิตจากโรคพิษสุนัขบ้าด้วยวัคซีน หลังจากนั้นวัคซีนของพาสเตอร์ช่วยชีวิตผู้คนนับล้าน เขาก่อตั้งสถาบันพาสเตอร์ ซึ่งเป็นแหล่งวิจัยและรักษาโรคติดเชื้อสำคัญของโลกจนถึงทุกวันนี้ แต่ที่มากกว่านั้นครับ คือเขาสอนให้เรารู้ว่า ความกล้าบางครั้งไม่ได้หมายถึงความกลัว แต่คือการเลือกช่วยชีวิตใครบางคน แม้ตัวเองจะต้องเสี่ยง คืนนี้ถ้าคุณกำลังกลัว ถ้าคุณกำลังยืนอยู่ตรงหน้าการตัดสินใจครั้งใหญ่ ถ้าคุณรู้สึกว่าตัวเองอาจยังไม่พร้อม ขอให้คุณจำไว้นะครับว่า บางครั้งคนที่เปลี่ยนชีวิตของคนอื่น ไม่ใช่คนที่เก่งที่สุด แต่คือคนที่กล้าทำในสิ่งที่หัวใจบอกว่าควรทำ และคุณก็มีหัวใจนั้นเช่นเดียวกันครับ พาสเตอร์กับคำว่าแพทย์ของมนุษย์ทุกคน หลังจากเหตุการณ์การรักษาโจเซฟเมสเตอร์ ชื่อของหลุยส์พาสเตอร์โด่งดังไปทั่วโลก หนังสือพิมพ์ในฝรั่งเศสพาดหัวว่าเด็กชายรอดชีวิตเพราะวิทยาศาสตร์ แต่ในใจของพาสเตอร์ไม่มีเสียงเฮ ไม่มีการเฉลิมฉลองชัยชนะ มีเพียงความเงียบและความสำนึก เขาบันทึกไว้ว่า ฉันไม่รู้สึกว่าความสำเร็จคืออะไร ฉันแค่รู้ว่าเราต้องทำได้อีกครั้ง เราจะช่วยใครได้อีกกี่คน ในยุคนั้น พาสเตอร์ได้รับคำเชิญจากราชสำนัก ได้รับเครื่องราชอิสริยาภรณ์ ได้รับเกียรติให้พูดในมหาวิทยาลัยระดับโลก แต่ทุกครั้งที่เขายืนอยู่บนเวที เขามักพูดกับนักเรียนแพทย์ และนักวิทยาศาสตร์รุ่นใหม่ว่า อย่าให้ชื่อของคุณใหญ่กว่าใจของคุณ อย่าให้ความรู้มากกว่าความเมตตา เพราะความเมตตาคือรากฐานของทุกสิ่ง วันหนึ่งมีนักข่าวถามเขาว่า คุณรู้สึกอย่างไรที่กลายเป็นฮีโร่ของโลก เขายิ้มแล้วกล่าวตอบว่า ผมไม่ใช่ฮีโร่ครับ ผมเป็นแค่มนุษย์คนหนึ่งที่ยังเชื่อว่าทุกชีวิตควรได้รับโอกาส และบางทีนั่นคือคำตอบที่งดงามที่สุด เพราะแม้เขาจะไม่ใช่แพทย์ แต่ผู้คนทั่วโลกต่างเรียกเขาว่า หมอของมนุษย์ทุกคน ไม่ใช่เพราะเขารักษาทุกคนได้นะครับ แต่เพราะเขารักษาความเชื่อของมนุษย์ ว่าเรายังมีคนแบบนี้อยู่บนโลก คืนนี้ถ้าคุณรู้สึกว่าโลกนี้เย็นชาเกินไป หรือคุณรู้สึกว่าใจของคุณเล็กเกินไป เล็กเกินที่จะเปลี่ยนแปลงอะไรได้ ขอให้คุณรู้ไว้ว่า หัวใจที่ยังอ่อนโยน คือสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดบนโลกใบนี้ และมันไม่ได้ต้องการใบปริญญาหรือการมีชื่อเสียงนะครับ มันแค่ต้องการใครสักคนที่ยังเชื่อในความเมตตานั้น และคุณก็เช่นเดียวกันครับ หลุยส์พาสเตอร์ใช้เวลาทั้งชีวิต เฝ้ามองสิ่งเล็กๆใต้กล้องจุลทรรศน์ และศึกษาวิทยาศาสตร์อย่างลึกซึ้ง แต่ยิ่งเขาศึกษา เขายิ่งพบความอ่อนน้อมในหัวใจ เขาเคยกล่าวไว้ว่า ยิ่งฉันศึกษาวิทยาศาสตร์มากเท่าไหร่ ฉันก็ยิ่งศรัทธาในพระเจ้ามากขึ้นเท่านั้น ในช่วงท้ายชีวิต เขาป่วยด้วยโรคอัมพาตจากเส้นเลือดในสมอง ร่างกายของเขาเริ่มอ่อนแรงลงเรื่อยๆ แต่เขายังขอให้นำเตียงเข้าไปวางไว้ในห้องทดลอง เพื่อที่เขาจะอยู่ใกล้ที่สุดกับสิ่งที่เขารัก วันหนึ่ง เขาขอให้คนใกล้ตัวช่วยจับมือเขาไปวางบนกล้องจุลทรรศน์ เขาไม่ได้พูด มีเพียงสายตาที่ค่อยๆปิดลงอย่างสงบ และเสียงกระซิบสุดท้ายที่เปรียบเสมือนคำสวดในแบบของเขา ฉันทำดีที่สุดแล้ว และฉันขอฝากชีวิตมนุษย์ไว้กับหัวใจของพวกเธอ เมื่อเขาจากโลกไปในปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบห้า ไม่มีพิธีการใหญ่โต มีเพียงสถาบันพาสเตอร์ที่ยังคงเปิดไฟในห้องวิจัย และเด็กผู้ชายคนหนึ่งที่ชื่อโจเซฟเมสเตอร์ ที่ครั้งหนึ่งเขาเคยถูกช่วยชีวิตไว้ ซึ่งในวันนั้นกลายเป็นผู้ดูแลสถานที่นี้ด้วยหัวใจ เขาดูแลห้องทดลองของพาสเตอร์ไปจนแก่ ในฐานะคนที่ไม่เคยลืมว่าชีวิตหนึ่งเปลี่ยนชีวิตอีกชีวิตได้อย่างไร คืนนี้ก่อนที่คุณจะหลับตาลง ผมอยากจะให้คุณไม่ต้องรีบลืมความฝันนะครับ แม้คุณจะยังไม่รู้ว่าสิ่งที่ทำอยู่วันนี้จะเปลี่ยนแปลงอะไรได้หรือเปล่า เช่นเดียวกับที่หลุยส์พาสเตอร์ เขาก็แค่ทำวันละนิดจากจุดเล็กๆใต้กล้อง จนกลายเป็นแสงแห่งความหวังให้คนทั่วโลก คุณก็เช่นเดียวกันนะครับ คุณอาจไม่รู้สึกตัว แต่บางอย่างที่คุณกำลังทำกำลังเป็นแสงเล็กๆ ในโลกของใครบางคนอยู่ คืนนี้ขอให้คุณหลับไปพร้อมกับรอยยิ้ม เพราะโลกใบนี้ยังสว่างไสว เพียงเพราะหัวใจอย่างคุณยังคงเต้นอยู่เงียบๆอย่างอ่อนโยน Good Night ฝันดีนะครับ จากหลุยส์พาสเตอร์ และจากหัวใจของผมครับ